สวัสดีจ้า พี่น้องจ๋าดูสิคะ ยายพามาดู ไอ้ snail ดูสิคะ สวยงามมากเลยอะ snail ดู หิมะตกปล่อยๆ สวยงามมากเลย อืม ตอนนี้เวลาห้าทุ่มของเบลเยียมนะคะ เบลเยียมตอนนี้ห้าทุ่ม สวยงามมากเลย snail มาย่างเลาะเบิ่ง หิมะตกพี่น้องกลางคืน ว่าแม่นนางเอกมิวสิคพุ่นใดซะเนี่ย สวยสวยจริงๆ สวยงามมากเลยค่ะ อืม นี่ขนาดในเมืองนะ ถ้าเป็น แถวบ้านนอก ตามไร่ตามสวนคงจะสวยมากเลย แต่ในเมืองมันตอนนี้ ไม่มีรถนะคะ เพราะว่าห้าทุ่มจะหกทุ่มแล้ว ยายออกมาถ่ายแถวหน้าบ้านยายจ้ะ โอ้หนาวมากเลย สวยมาก สวยมากเลยจ้ะ ตอนนี้ สวยมากเลย ยิ่งดึกๆยิ่งสวยนะคะ ยิ่งดึกๆแล้วยิ่งสวยมาก สวยจริงๆ อืม ตกแล้ว ตกแล้วจ้ะ ครั้งที่สองของเบลเยียมนะคะ ครั้งที่สองของเบลเยียม ไม่ใช่ของเบลเยียม ของเมืองนี้ <laughs> พูดผิดค่ะ พูดผิด ในคืนที่หลับไหล ในขณะที่เราเดินออกมานะคะ เราเดินออกมา แล้วก็เดินออกมาตาม ท่ามกลาง ท่ามกลางสายหิมะที่เหน็บหนาว มองซ้ายไม่มีใคร มองขวาก็ไม่มีใคร มีแต่เราคนเดียวเท่านั้น แล้วเราก็เดินไป เดินไป โห น่ากลัวมากเลยอะ ในคืน ท่ามกลางแสงหิมะ แล้วเราก็เดินไป เดินไป โห สวยงามมากค่ะ นางเอกมิวสิกนะคะ นางเอกมิวสิกท่ามกลางหิมะ ท่ามกลางสายลมที่เหน็บหนาว จะมีใครเล่ารับรู้ จะมีใครบ้างเห็นฉัน โอ้ย เข้าบ้านดีกว่าหนาว